สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนานาที่เบสสวิตนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชม Ford Everest 2.0 Titanium Plus นะคะ มีทั้งขับ 2 และขับ 4 เลยค่ะ เริ่มจากคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็น Ford Everest 2.0 Titanium Plus ขับ 2 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 30,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ราคาป้ายแดงรุ่นนี้อยู่ที่ 1,740,000 บาทนะคะ วันนี้เบสสวิตทำโปรโมชั่นออกรถอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนฝั่งด้านขวาของนานานะคะ เป็น Ford Everest 2.0 Titanium Plus 4 Wheel นะคะ รุ่นนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,854,000 บาทนะคะ วันนี้เบสสวิตมาทำโปรโมชั่นออกรถแค่ 1,000 นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 23,000 บาทเท่านั้นค่ะสองคันนี้นะคะ ราคาจะแตกต่างกันอยู่ที่ 150,000 บาทค่ะข้อแตกต่างของ 2 คันนี้นะคะ ถ้าเป็นตัว 4 Wheel นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 6 จุดนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ Matrix LED เรียบร้อยแล้ว มีระบบช่วยจอดนะคะ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนจะเป็น4ล้อแบบพาร์ทไทม์นะคะ ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะ ลูกค้าลองตัดสินใจกันดูนะคะ ว่า 2 คันนี้ที่เพิ่มเงินขึ้นมา 150,000 บาท จะเลือกเป็นขับ 2 หรือว่าขับ 4 ดีค่ะ